สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ เอา หมอตาลมาแล้ว โอ้สายจวด โอ้ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ โอ้ อากาศร้อนจัด โอ้กระเดาหน้าแม่เวียเอ้ยกระเดาจะนับ เอาเอา จอดยังอีกอ้ำ ตรงไหนเอาเอา เออนั่นเปิดประตูเออ เอา เออ ไอ้นั่นลงมานี่ไอ้นี่ลงไปนั่น เป็นยังไงกันเนี่ยฮะ รถเริ่มเข้ามาคืนแล้วครับตอนนี้ เพราะว่า ให้ไปสต็อกดินอยู่หน้างานฝาย พอแล้วครับ ดิน ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคันแล้วครับ เหลือบริษัทดินด่วน บริษัทดินด่วน น้องนนท์ก็ น้องนนท์ไปเปลี่ยนคลัตช์ครับไปเปลี่ยนคลัตช์ เดี๋ยวผมจะพาคันนี้ไปเทอยู่นู่น บักมอด พาบักมอดไปเทข้างบนนู่นโอ้ คุณตลบ เออเออ เออ โอ้ อีร้อนไหม
ครับ
อยู่ในนี้ร้อนไหม
ถ้าลงไปร้อนแสบตาเลย
เออ ถูกต้อง ถ้าอยู่บนนี้ไม่ร้อนถ้าลงไปร้อน <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาเองไปเทที่นู่น ถ้าตรงนี้มันรอว่านู่นไปเทนู่นเลย ข้างบนนู่นอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
ตักไม่ทันแล้ว
จานชัย ตักไม่ทันแน่มาห้าคันแล้วครับ
นั่ง นั่งไกวข้างอีกนะ
อี โน่ลูกพี่นี่ ฮึบ
เมื่อกี้ลงไม่ได้แซะดูมันติดขึ้นกับแบบพอเราใส่อีกเที่ยวหนึ่งลงหมดเลย
ลงไหม
ลงอยู่
เออ
บางครั้งมันก็ลงแต่มันมันติดข้างๆ
ไม่ต้องแซะบ่อยหรอก วิ่งวันหนึ่งก็แซะตอนเที่ยงตอนเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวมันถอยมันถอย <coughs> ตรงนี้แน่นอยู่เนาะวิ่งได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับแข็งเปี้ยเลย
แข็งแล้ว
เดี๋ยวลอกลอกสารนั้นมาปูอีกแข็ง
อืม ไปนู่นเลย เออตรงนี้ไหม ดูงานครับ ไปเยอะพอสมควรครับ
ตรงไหน
นี่แหละต่อกองนี่แหละไปนู่นเลย ตรงนี้ก็ได้นี่ ตรงหญ้าหญ้าเนี่ย เดี๋ยวลงไปโบกก่อน เอกเอกเอก พอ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  เนี่ย เออ ไอ โอ้ ยังมีกองสุดท้ายครับ แก้ว ไปเลยไปเลย ตรงนี้เดี๋ยวเอา รถแมคโครมาปัดปัดครับปัดลงล่าง โอ้ ไม่มีใครอยากมานี่เลยเว้ย ตายเลย แล้วผมจะไปกับใครเนี่ย โอ้หมดถอยยาวเลยครับ โอ้ยมานี่แน่เลย <laughs> มานี่แน่มานี่แน่ โอ้ไปอ่างกันอยู่พุ่นไหม เอาเอาเอา จานชูจอดรอเลยทีนี้ เย็บ เออ โอ้ร้อนมากเลย ไม่อยู่แล้ว รอบนี้ไม่อยู่แล้วผมไปดีกว่า เลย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  หักหมดเลยหักหมดเลย หักหมดหักหมด เบาเบาเบา ต้องเอารถที่เบรกดีๆมาครับ ถ้าเอารถไม่ดีมาเนี่ยนู่นแหละไหลลงไปข้างล่างนู่นแหละ โอ้ แจ๋วเฮ้ย นี่เหลือไหมเนี่ย ไอ้ยา ไปไป ยังมีไหลครับ เฮ้ยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยร้อน ช่วยกันหน่อย โอ้ร้อนว่ะ อยู่ไม่ได้ โอ้ยดาวจะหนาบ โอ้ย ชื่นใจ
ขนาดเปิดประตูนิดเดียวยังร้อนเลย
โอ้ ยอดเลย เทเองเลยเด้อ
ครับ
เปิดประตูดูเอา
เปิดประตูเลยง่ายกว่า
เออมั่นใจกว่า ดินแบบนี้เทมันไหลลงไปอยู่ถ้าดินแห้งเลยเทไม่ไหลหรอก ว้าย ร้อนร้อนร้อน ทางเราครับ ทางวิ่งสบายเลยนะ ไม่มีปัญหา โอ้ใครลุยไปตรงนี้วะ
ตาล
สายลุย โอ้วันนี้ซูซีเดี๋ยวหมดตรงนั้นอยู่
สุสีอยู่
หมดอยู่
ดิมดีถึงหน้าเราไปตก
อืม ว่าจะไม่ลงแล้วนะ มันร้อน เออเออ โอ้ย ตอมแอบฝั่งโน้นเกินนั่นนะ เกือบไปแล้วเอง เดี๋ยวพามาดูว่าวันนี้ หมดไปเยอะแค่ไหนครับดิน โอ้ไปเยอะอยู่ด้วยล่ะนู่นจากนู่นไหม จากนู่นมานี่ตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็นู่น จากนู่นมาโอ้ หมดเยอะอยู่ครับ ไปเร็วอยู่ รถดำวิ่งห้าสี่ห้าคันนี่ไปเร็วอยู่ครับเทโจ้ๆตรงเนี้ย โอ้ มันเสียเวลาตอนที่ฝนตกนี่แหละครับ ฝนตกมานี่งานชะงักเลยครับ ฝนตกมาเสียเวลาไปสองวันนะ โอ้ยน้ำมันก็จะขึ้นอีกโอ้ยทำยังไงเนาะวันนี้เนาะ ผมว่าโดนแน่ครับโดนเต็มๆเลยโดนราคาน้ำมันแพงแน่ครับ น่าจะโดนไป สองหมื่นห้าพัน คิว เพราะว่า สองหมื่นห้าพัน คิวนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วของผม อันนี้น่าจะเหลืออยู่ สองหมื่นห้าพัน คิวครับ เผลอๆอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนี่ เออไม่น่าถึงหรอก เพราะว่าฝั่งถนนมันบางแล้ว นี่ก็เหลือกระปิกระปอยตรงนี้ เหลือไปอยู่ประมาณ สองหมื่น คิวไป โว้ อู้ อู้ เกือบขาดใจไม่ขาดเฉยเลย โอ้ไปได้เฉย อ่า อ่าอ่า <laughs> เออทง อู้เออ เออเก่าแล้วเก่าแล้ว เจ้าร็อกกี้อินดี้เก่าแล้วครับ นี่ สายโหดนี่ต้องคันนี้ โอ้เอ้ย โอ้หมอตาลชิ่งหนีก่อน โอ้ โอ้อาจารย์ชูยังไม่ให้ไปเลยชิ่งหนีก่อนซะแล้ว เอ้ยเหลือข้างหลังอีกตังนึงเลยนะ <laughs> โอ้ โอ้อาจารย์ชูเปลี่ยนแนวครับ สองตักรู้เรื่องครับคอยดูอุ้มนะ อู้ อุ้มมาไหม สามตัก เออ เออ สี่ตัก ห้าตักรู้เรื่องครับ ห้าตัก ไป ว้า เฮ้ย รอดไหมรอดไหม โอ้สบาย โอ้โอ้ อู้ เฮ้ย อู้จันชูจันชูดึงมามาทางรถเลยอ่ะ โอ้น่ากลัวมากครับดินนี้ครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วหาขึ้นรถบักต้อมก่อน ร้อนจัด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม